สวัสดีนะคะนักเรียนวันนี้นะคะ อาจารย์จะมาสอนทำแซนด์วิชนะคะแซนด์วิชเนี่ยก็จะมีสองไส้ด้วยกันนะคะ ก็คือแซนด์วิชไส้คาวแล้วก็แซนด์วิชไส้หวานค่ะ ซึ่งวันนี้อาจารย์จะสอนทำทั้งสองแบบเลยนะคะ ก่อนอื่นเลย เราควรจะต้องไปล้างมือกันก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวมาทำกันเลยค่ะ การทำแซนด์วิชไส้หวานนะคะ อุปกรณ์ก็จะมีดังนี้ค่ะ มีมีด มีเขียง มีขนมปังนะคะ แล้วก็มีจานเอาไว้สำหรับใส่แซนด์วิชที่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะมีไส้ค่ะ ไส้ก็จะเป็นไส้ที่ไม่มีส่วนผสมของเนื้อสัตว์นะคะ อย่างเช่น อันนี้ตัวอย่างก็เป็นแยมนะคะ รสชาติต่างๆนะคะ หรืออาจจะเป็นพวกเนยถั่วนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ มีช้อนเอาไว้สำหรับปาดแยมหรือปาดเนยอะไรต่างๆพวกนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ อาจารย์จะทำแซนด์วิชสามชั้นนะคะ เริ่มต้นจากนำขนมปังแผ่นที่หนึ่งนะคะ มาวางลงค่ะ แล้วก็ตักไส้นะคะที่เราต้องการนะคะ วันนี้อาจารย์จะใช้แยมนะคะ แล้วก็ตักแยมนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปที่ขนมปังค่ะ แล้วก็ใช้ช้อนนะคะ ปาดให้ทั่วเลยค่ะ พยายามอย่าให้เลอะตรงขอบมากเกินไปนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาตอนที่เราเอาขนมปังมาประกบกันเนี่ย มันจะทะลักออกมานะคะ แล้วจะดูไม่สวยงามค่ะ จะดูเลอะเทอะนะคะ ถ้าเราชอบแยมมากก็ใส่ไปเยอะๆเลยค่ะ แต่ให้ระวังขอบอย่างที่อาจารย์บอกนะคะ แบบนี้ค่ะ พอได้ชั้นที่หนึ่งเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็หยิบขนมปังแผ่นที่สองนะคะ มาประกบลงไป ถ้าใครจะทำแซนด์วิชแค่สองชั้นเท่านี้คือเสร็จแล้วนะคะ สามารถหั่นได้เลย แต่วันนี้เราจะทำสามชั้นค่ะ พอประกบแผ่นที่สองเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะทาไส้ที่เราต้องการนะคะ เดี๋ยวชั้นที่สองอาจารย์จะใช้เป็นเนยถั่วนะคะ อันนี้มันเป็นไส้หวานเหมือนกัน เราสามารถเอามามิกได้นะคะ นักเรียนสังเกตดูไหมคะว่าอาจารย์จะใช้ช้อนปาดของใครของมันนะคะ ไม่ใช่ใช้ตักเนยถั่วแล้วแล้วก็เอาไปตักแยมอีกอะไรเงี้ย ไม่อย่างนั้นจะทำให้รสชาติของเอ่อแยมกับเนยถั่วเนี่ยนะคะ มันปนกันในขวดของมันนะคะ แล้วก็อาจจะทำให้แยมหรือเนยถั่วเนี่ยเสียได้ง่ายขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นแยกใช้ช้อนของใครของมันนะคะ อ่ะ ก็ปาดเนยถั่วไปให้ทั่วเลย จริงๆถ้าใครที่แบบ มีผลไม้สดนะคะ เราจะหั่นใส่ลงไปด้วยก็ได้นะคะ ก็ถือว่าเป็นไส้ไส้หวานเนาะ เพราะว่าไม่มีส่วนผสมของเนื้อสัตว์นะคะ อ่ะ พอได้แบบนี้เสร็จปุ๊บก็ใช้แผ่นที่สามนะคะ ประกบลงไป เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แต่ว่าตอนนี้แซนด์วิชเราชิ้นใหญ่มากเลยนะคะ ทานลำบาก เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้วิธีการตัดค่ะ การตัดแซนด์วิชตัดได้หลายแบบด้วยกันนะคะ เดี๋ยวไส้หวานเนี่ยอาจารย์จะตัดให้ดูแบบสามเหลี่ยมนะคะ การตัดสามเหลี่ยมก็คือเราจะ วางมีดแบบนี้ค่ะ แล้วก็เฉือนลงไปเลยนะคะ มีดต้องคมพอสมควรนะคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยขนมปังมันจะไม่ขาดออกจากกันนะคะ เราก็ใช้วิธีการหั่นแบบนี้นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ แบบนี้ แต่ถ้าใครรู้สึกว่า อุ๊ย ชิ้นขนาดนี้ใหญ่เกินไปนะคะ เราสามารถหั่นให้เป็นสามเหลี่ยมชิ้นที่เล็กลงอีกค่ะ แบบนี้ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับแซนด์วิชไส้หวานนะคะ เมื่อทำขนมเสร็จแล้วอย่าลืมเก็บอุปกรณ์นะคะ จัดเรียงใส่จานให้สวยงามค่ะ แล้วก็ปิดฝาขวดแยมนะคะ ขวดเนยอะไรต่างๆพวกนี้ให้เรียบร้อย นำช้อนนะคะ ที่เราปาดเนยปาดแยมเนี่ย แล้วก็มีดกับเขียงค่ะ นำไปล้างนะคะ ทำความสะอาดบริเวณพื้นที่ที่เราทำงานให้เรียบร้อย เท่านี้ก็เสร็จสิ้นแล้วค่ะ ค่ะ สำหรับอันนี้นะคะ อาจารย์ก็จะทำแซนด์วิชไส้คาวให้นักเรียนดูนะคะ สำหรับแซนด์วิชไส้คาว ไส้คาวก็คือไส้ที่มีส่วนผสมของเนื้อสัตว์นะคะ อย่างเช่นวันนี้อาจารย์จะทำไส้แฮมชีสนะคะ หรืออาจจะเป็นไส้ไส้กรอก ไส้ปูอัด พวกนี้ถือว่าเป็นแซนด์วิชไส้คาวทั้งสิ้นเลยค่ะ สำหรับอุปกรณ์นะคะ ก็จะมีนะคะ มีดเขียงนะคะ มีขนมปังนะคะ มีจานสำหรับใส่ขนมปังที่เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ไส้ต่างๆค่ะ ซึ่งอันนี้ของอาจารย์ก็จะเป็นแฮม แล้วก็เป็นชีสนะคะ เพิ่มเติมด้วยผักด้วย แล้วก็จะใช้มายองเนสค่ะ แล้วก็มีช้อนนะคะ เอาไว้ปาดมายองเนสด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ สำหรับวิธีการทำนะคะ ก็เริ่มจากวางขนมปังลงไปหนึ่งแผ่นค่ะ แล้วก็ ทามายองเนสนะคะ ชอบมากชอบน้อยก็ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วใช้ช้อนปาดนะคะ เสร็จแล้วอาจารย์จะใส่ผักลงไปก่อนนะคะ เพื่อเพิ่มคุณค่าด้วยแล้วก็เพิ่มสีสันด้วยนะคะ เราอาจจะใช้ผักชนิดอื่นที่เราชอบก็ได้นะคะ อย่างเช่นแครอทหรือว่าอาจจะเป็น หัวหอมหัวใหญ่นะคะ มะเขือเทศอย่างเงี้ยนะคะ เอามาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ก็สามารถ นำมาทำเป็นไส้ขนมได้นะคะ อ่ะพอได้แบบนี้ปุ๊บนะคะ อาจารย์จะวางแฮมลงไป แล้วแต่นะคะ บางคนใส่แฮมก่อน บางคนใส่ชีสก่อน บางคนแค่ชั้นนี้ใส่แฮม อีกชั้นหนึ่งใส่ชีสก็ได้นะคะ แต่อันนี้อาจารย์จะใส่ทั้งแฮมและชีสนะคะ ในชั้นนี้เลย ก็แกะชีสนะคะ ใส่ลงไป แบบนี้ค่ะ แล้วก็นำขนมปังชิ้นที่สองนะคะ วางประกบลงไป แล้วก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ประกอบแซนด์วิชไส้คาวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตัดกันค่ะ เพราะว่าชิ้นขนาดนี้ใหญ่เกินไปนะคะ เดี๋ยวแซนด์วิชไส้คาวเนี่ยอาจารย์จะตัดอีกรูปทรงหนึ่งให้ดูนะคะ เอ่อ เราจะตัดเป็นรูปสี่เหลี่ยมค่ะ ก็ผ่าครึ่งตรงนี้เลยนะคะ เฉือนลงไปค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ แต่ถ้าเรารู้สึกว่าชิ้นมันใหญ่เกินไปนะคะ ก็ให้เราผ่าครึ่งอีกได้นะคะ ก็เป็นสี่เหลี่ยมชิ้นเล็กลงค่ะ ประมาณนี้นะคะ เรียบร้อยแล้วสำหรับแซนด์วิชไส้คาวค่ะ เมื่อเราทำแซนด์วิชเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จัดใส่จานให้เรียบร้อย แล้วอย่าลืมเก็บอุปกรณ์เหมือนเดิมเลยค่ะ อะไรที่ยังเหลือเราใช้ได้นะคะ เก็บแช่ตู้เย็นให้เรียบร้อยค่ะ ส่วนอะไรที่ ใช้ไม่ได้แล้วนะคะ หรือว่าต้องล้างทำความสะอาดนะคะ ก็เก็บทิ้งค่ะ อย่างเช่น ถุงของชีสนะคะ หรือว่าเศษผักพวกนี้นะคะ ก็ให้เราเก็บทิ้งนะคะ แล้วก็ทำความสะอาดพื้นที่ตรงบริเวณที่เราทำงานค่ะ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ